กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเอล่า Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพร้อมกับการทดลองนะครับ ที่เกี่ยวกับลูทีนนะครับสารลูทีนนะครับทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้เอล่าลูทีนคอมเพล็กซ์ของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันดับหนึ่งนะครับที่บำรุงดวงตาและสมองนะครับ อยู่ที่นี่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาดูว่าลูทีนนะครับทั้ง 3 แบบวันนี้ที่เอามาทดลองเนี่ยครับในการละลายน้ำซึ่ง ผู้ชมนะครับที่ติดตามดูอยู่เนี่ยนะครับก็ลองตัดสินใจกันเองว่าการละลายน้ำเนี่ยนะครับส่งผลต่อการดูดซึมในร่างกายเราอย่างไงบ้างนะครับลูทีนที่เอามามีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แบบแรกนะครับแบบที่ 1 ก็คือเป็นลูทีนที่ทำในประเทศเรานะครับจะเป็นสีอย่างนี้นะครับเป็นผงประมาณนี้นะครับนี่ ผงประมาณนี้เป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับลูทีนครับอันนี้เป็นลูทีนของต่างประเทศ นะครับซึ่งมีความเข้มข้น 10% นะครับเป็นลูทีน 10% เหมือนกันนะครับก็คือเป็นลูทีนต่างประเทศเหมือนกันก็จะมีสีออกส้มๆจะต่างกับลูทีนในบ้านเรานะครับอันนี้ออกจะเป็นสีเหลืองๆนะครับอันนี้ก็จะดูเข้มข้นหน่อยนะครับส่วนลูทีนที่เราใช้ก็คือลูทีน free form นะครับของ FloraGLO ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นออกสีแดงๆอย่างนี้นะครับเรามาดูกันว่าลูทีนที่สกัดโมเลกุล ester form ออกไปแล้วเนี่ยนะครับการละลายน้ำการดูดซึมในร่างกายเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นเราก็ต้องเทน้ำลงไปนี่ พอเทน้ำลงไปแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเอาลูทีนครับนี่ช้อนเรานะครับลูทีนเนี่ยครับอันแรกก็เคยลูทีนของในบ้านเรานะครับใส่ลงไปในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ ปริมาณประมาณนี้นะครับนี่ใส่ลงไปเลยนะครับจึ๊บครับแล้วเราก็มาดูกันว่าการละลายน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อไปเป็นลูทีนที่ไม่ใช่ลูทีนของฟอราโกไม่ใช่ลูทีน free form แต่เป็นของต่างประเทศเหมือนกันนะครับเราก็จะเอาเท่าๆกัน อย่างนี้นะครับ เป็นลูทีนต่างประเทศเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นอันสุดท้ายก็คือเป็นลูทีน free form ของฟอราโกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เอล่าลูทีนคอมเพล็กซ์ใช้นะครับนี่ก็จะออกสีประมาณนี้ แล้วเราก็มาดูกันละลายน้ำกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือ ลูทีนนะครับ free form เนี่ยนะครับก็จะละลายน้ำนะครับส่วนลูทีนของต่างประเทศก็แล้วลูทีนในบ้านเราเนี่ยก็จะลอยนะครับเดี๋ยวเราคราวนี้เราก็จะมาคนกันนี่เรามีด้ามคนด้วยนะครับ คนให้เห็นเลยนะครับ นี่ลูทีน free form ละลายน้ำไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อันนี้เรามาดูลูทีนต่างประเทศที่ไม่ใช่ free form นะครับ นี่ครับก็เกาะติดขึ้นมาเลยเห็นไหมครับไม่ละลายน้ำนะครับ และอันนี้ก็คือลูทีนไทยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะคนให้ดูนะครับ คนให้นานกว่า คนอื่นเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้ให้ นะครับ ให้ดูสัก 10 นาทีนะครับ ว่าการละลายน้ำการคงตัวในน้ำเนี่ยนะครับ แต่ละ ลูทีนนะครับ แต่ละชนิดเป็นยังไงนะครับ ลูทีนของเอล่าเราเนี่ยนะครับ ก็คือใช้ลูทีน free form ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพราะว่าเราดูดซึมไปใช้นะครับ ในร่างกายที่ดวงตาเราบำรุงดวงตาเราเนี่ยได้ดีนะครับ กว่าลูทีนอื่นๆแน่นอนนะครับ ก็เอล่าลูทีนนะครับ ปลอดภัยมีคุณภาพ เห็นผลอีกแล้วครับท่าน สวัสดีครับ